ฮัลโหลในช่องมาเค Tv ยินดีรับสู่การเค Tv นะคะ โอเคค่ะในพันนี้ในวิก็จะมาสำหรับชื่อผู้โชคดีหนึ่งร้อยสิบสไครนั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้วคือ จริงๆ พี่ถ่ายไปหนึ่งเทปแล้วนะ แล้วทีนี้คลิปมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้ค่ะ ก็แบบว่า อือหือทำไมแม่งเลยนะ จริงๆมีผู้โชคดีแบบว่า โอ้โห จริงๆ คุณยกเกมอา Channel นะคะ ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะ แต่ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ แต่ท่านผู้ชมจะไม่เชื่อว่า สุ่มจริงๆ โอเค อ่า นะคะ เราจะเริ่มจากรางวัลที่สอง ซึ่งได้โปรไฟล์ YouTube นั่นเองนะคะ เป็นโปรไฟล์ YouTube สองรางวัลนะคะ อ่า อ่า มาสุ่ม สองจุดสอง กันก่อนค่ะ เริ่มกันเลยเต็ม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  เอ็ม ซี พี อี Tv นะคะ น้องต้นหานั่นเองนะพี่จำได้นะคะ เด็กโรงเรียนพี่เองอะนะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ไม่ต้อง copy ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาทำมันนี้ได้ copy ไว้ก็ได้ โอเค รางวัลที่ สองจุดหนึ่งค่ะ เริ่มเนี่ยปึ๊บ นาราทรูเพย์เกมนะคะ คนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ตอนที่ว่าเราสุ่มแบบว่า แล้วคลิปมัน fail อะเออ ได้นะ แสดงว่า เอิ่ม พี่วางผิดที่ใช่ไหมเนี่ย ชี้หายแล้วค่ะ โอเคค่ะ รางวัลที่ หนึ่งจุดสาม นะคะตามตามปกช่องนะคะตาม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 แม็กกี้ อี อี สี่ศูนย์นะคะ ก็ไปแท็กไว้ก่อนนะคะ ใช่ไหม วาง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็น หนึ่งจุดสอง ค่ะตะดามเด็กชายณัฐพลนาพนังคนนี้ก็ได้นะคะ ตอนที่เราสุ่มครั้งแรกแล้วคลิปมันฟรีนะคะ ได้ที่สองมันเดิมซะด้วยซ้ำ โอ้ my god damn it นะคะ แสดงว่าดวงดีจริงค่ะ โอเค รางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเต็มตะดำเต็ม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  ธีรพัฒน์แก้วดีนั่นเองนะคะ Copy Tag ไว้ค่ะเสียใจกับคุณหยกเกม R Channel แล้วก็คุณไอไทเดอะเกม R แล้วก็ซันนี่บูมแปดห้าสี่ศูนย์ซันนี่บูมแปดห้าสี่ศูนย์นี้ไม่มีโชคเลยนะคะ ครั้งที่ก่อนที่ว่าคลิป fail ก็ไม่ได้นะคะ แต่หยก หยกเกม R Channel แล้วก็ อาร์ม อาร์มเกม R เกมเมอร์เอ้ยหยกเกมเมอร์ Channel หยก อาร์มเกมเมอร์แล้วก็ไอไทเดอะเกมเมอร์ ก็ได้นะคะ แต่ว่าเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งที่เราจะคลิป fail ไปนะคะ อืม ใครอยากให้เราทำให้อีกรอบนึงก็ รอหนึ่งร้อยหกสิบ subscribe นั่นเองนะคะ หรือว่าจะแจกวัตถุดีนะก็เราดูกันแล้วกันนะคะแต่ถ้าเกิดเราว่างจริงๆนะเดี๋ยวก็จะทำให้ สามคนนี้ก็คือหยกเกมเมอร์ Channel แล้วก็อาร์มเกมเมอร์ นะคะ แล้วก็ไอไทเดอะเกม เมอร์นะคะ ค่ะ ก็สำหรับนี้นะคะไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เย็บย้อยนะคะ นี่ นะเดี๋ยวพี่จะให้ดูอันนี้กันแล้วกัน ที่ว่า ก่อน ตอนที่คลิป fail นะคะ นี่ค่ะคือคนที่ได้ตอนที่คลิป fail นะคะ เนี่ยค่ะ คนที่หนึ่งก็อยู่เกม R Channel สองก็ R Gamer อันพลปากวนางอ๋อและที่สามโอเค นะ ก็เสียใจด้วยนะคะ เสียใจจริงๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เราไปกันเลยบ๊ายบาย เย้เย้